เอาละฮะแล้ววันนี้เราอยู่กับ Skibidi Toilet Zombie EP ที่ 48 เป็นที่เรียบร้อยครับ และผมต้องขอบอกเลยว่า ถ้าคุณ Monster Up ได้มีการเอาพากย์ไทยมาใช้ และคนที่เสียสละในการพากย์เสียงและส่งไปให้คุณ Monster Up ก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นคุณกายวอลเกอร์นั่นเองฮะเรียกได้ว่าต้องขอบคุณคุณกายวอลเกอร์ที่เสียสละในการพากย์ครั้งนี้มากๆครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันดีกว่าครับว่าคุณ Monster Up นอกจากภาษาไทยแล้วแกจะเซอร์ไพรส์อะไรคนดูอย่างเราบ้าง คำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Monster Up เปิดมาฉากแรกต่อจากตอนที่แล้ว เราจะได้เห็นหมอกาดำที่โดนจับขังอยู่ในตู้ฮะพร้อมกับพี่คิริโตะที่นั่งมองหมอกาดำและเหมือนหมอกาดำกำลังพยายามจะควบคุมพี่คิริโตะทำให้พี่คิริโตะถึงกับย้อนวันวานในอดีตกันเลยทีเดียวฮะที่ตัวของเขาโดนหมอกาดำฉีดอะไรเข้าให้นั่นเอง และคราวนี้ภาพก็จะตัดออกมาข้างนอก ของยานที่พี่คิริโตะอยู่พร้อมกับลุงจีแมนและเจดัชเชสที่กำลังบินอยู่ข้างๆกันนั่นเองฮะ โดยที่ในเบื้องล่างเราจะได้เห็นพวกซอมบี้ Cameraman ที่มองพวกลุงอย่างห่างๆ และในที่สุดพวกเขาก็จับหมอกาดำมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Research Base ฮะ หรือก็คือศูนย์วิจัยนั่นเอง และเมื่อยานลงจอด เราจะได้เจอกลุ่ม Cameraman และพี่สปีกเกอร์แมนคนหนึ่งด้วยฮะนำมาด้วยพี่คิริโตะอย่างเท่ ส่วนหมอกาดำก็จะมองสถานที่ไปเรื่อยๆ เหมือนกำลังมองหาอะไรสักอย่างอยู่ครับ แล้วเราจะได้เห็นกับข้อความที่เขียนว่ากำลังค้นหาผู้สร้าง ซึ่งตรงนี้น่าจะหมายถึงกำลังค้นหาผู้สร้างเจ้าลูกแก้วที่อยู่ตรงข้างหน้าข้างๆนั่นเองฮะ ซึ่งเราจะได้เห็นลูกแก้วที่เป็นเหมือนพลังงานบางอย่าง ที่มีลักษณะเหมือนพลังงานบางอย่าง และเราจะเห็นนะครับว่า ตอนนี้ขอบเขตพื้นที่ที่ตัวของภูมิประเทศที่กำลังหาอยู่ มันอยู่ในเขตของแถบแอฟริกานั่นเองฮะ ส่วนประเทศไทยจะอยู่ตรงนี้ครับทำให้เราพอรู้ได้ว่า ตอนนี้ทีมค้นหากำลังค้นหาผู้สร้างแถวแถบแอฟริกาครับ ภาพก็จะตัดมาที่ปืนสีม่วงต่อ ที่มีแกนพลังงานอยู่พร้อมกับหมอกาดำที่อยู่ในแคปซูล และจับจ้องอุปกรณ์ต่างๆ แบบใจจดใจจ่อมากๆ หรือว่าหมอกาดำยอมโดนจับ เพื่อจะมาเอาอะไรบางอย่างจากที่นี่ปะเนี่ย แล้วหมอกาดำก็จะมานั่งอยู่บริเวณตำแหน่งหนึ่งของห้องครับ ก็ยังใจดีมีเก้าอี้ให้หมอกาดำนั่งเนอะ ซึ่งในเฟรมเฟรมหนึ่งหมอกาดำจะทำตาเรืองแสงออกมา เหมือนกับใช้พลังอะไรบางอย่าง และหลังจากนั้นไม่นาน ก็ได้มีพี่ขวานแดงเดือนไหนและพี่ล้นเข้ามาครับ และคือหน้าตาพี่ล้นคือแบบว่าข้าเกลียดท่าน หน้าตาคือแค้นจัดๆเลยฮะ ซึ่งก็สมควรแล้วล่ะ และพี่ขวานแดงเดือนไหนก็จะพูดกับหมอกาดำฮะ ซึ่งในประโยคนี้ในเสียงไทย คุณกายจะพากย์เสียงเอาไว้ด้วยนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ฟังกันมาแล้ว ซึ่งผมคิดว่ามันดีมากๆครับ เพราะทำให้เพื่อนๆเข้าใจเนื้อเรื่องกันง่ายขึ้นมากๆเลย โดยที่หมอกาดำก็จะเปิดก่อนเลยฮะ และได้บอกว่าไงเจ้าเพื่อนยาก แต่เดอะไนท์ก็ได้พูดแบบดุดันเลยฮะ มันถึงเวลาจบเรื่องนี้แล้ว คืนพวกผู้ติดเชื้อมาซะ แล้วข้าจะส่งเจ้ากลับบ้าน คราวนี้ตัวของหมอกาดำก็จะแซะฮะ บ้านงั้นเหรอ แล้วก็ขำใหญ่เลยฮะ แล้วก็พูดว่า เพื่อที่จะทำให้การไล่ล่าตัวข้าอย่างตลอดกาลดำเนินการต่อไปงั้นเหรอ ไม่ละ ขอบใจ โดยจุดนี้น่าสนใจมากๆ ที่หมอกาดำบอกว่าการไล่ล่าตัวของเขาจะโดนตามต่อไปเรื่อยๆ มันกำลังจะไปโยงกับจักรวาล SCP ของคุณ Monster Up หรือเปล่าครับเนี่ย เพราะในซีรีส์ SCP ของคุณ Monster Up ก็คือพวก SCP นั้นได้หลบหนีออกมาจนหมดฮะ ก็เลยไม่รู้ว่ามีความเชื่อมโยงอะไรกันยังไงไหม คราวนี้พี่ไนท์ของเราก็จะถามต่อฮะว่า ถ้างั้นนายจะทำทั้งหมดนี้ไปทำไมล่ะ คราวนี้หมอกาดำก็จะเบียวถึงอดีต และทำให้เราได้รู้ว่าหมอกาดำกับเดอะไนท์เป็นเพื่อนกันมาก่อนนั่นเอง นายยังจำเรื่องที่เราคุยกันได้ไหมล่ะ เกี่ยวกับโลกที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งเดฟก็จะเป็นหมอกาดำและเราจะได้เห็นนะครับว่าครึ่งซีกของเขาเป็น Cameraman นั่นเอง และเมล 07 ก็จะเป็นเดอะไนท์ครับ และบริเวณกำแพงห้องขังจะมีเขียนว่า Who are you อยู่ด้วยครับ ซึ่งจุดข้างๆ ก็จะเขียนว่า calling me หรือโทรหาฉัน ที่น่าสนใจคือ มือของเมล 07 จะมีสัญลักษณ์ของ Watchful Eye อยู่ด้วยครับ แต่จะมีอีก 2 อัน อันนึงของเมล 07 ส่วนอีกอันคือของหมอกาดำครับ และภาพก็จะตัดมาให้เห็นถึงเมล 07 และเดฟ หรือเดอะไนท์กับหมอกาดำที่กำลังพยายามเอามือออกไปข้างนอกห้องขัง และเมล 07 ก็ได้โยนชิ้นส่วน Watchful Eye ให้กับหมอกาดำ และเราจะได้เห็นว่า แม้แต่ตอนนี้หมอกาดำเองก็มีสัญลักษณ์ของ Watchful Eye อยู่ด้วยเช่นกัน เขาเก็บมันไว้อย่างดีเลยฮะ มันอารมณ์สัญลักษณ์ของมิตรภาพปะเนี่ย แล้วหมอกาดำก็จะบอกว่า เอาละและนี่คือโลกใบนั้นของเราไง และเดอะไนท์ก็จะมองไปที่มือของตัวเองฮะฮิโร่ก็จะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเองมีโลโก้เหมือนกัน เคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนสินะ แต่เดอะไนท์หรือเมล07ก็จะพูดว่า นี่ไม่ใช่โลกของเรา ถ้านายไม่ทำให้ทุกคนกลับมาเหมือนเดิม พวกเราจะลบนายให้หายไป คราวนี้หมอกาดำก็จะโทษพี่คิริโตะเฉย อะไรกันวะเนี่ย ทุกอย่างมันคือความผิดของเขา ฉันก็แค่ทำทุกอย่างที่เขาต้องการ เอาอะไรกันครับเนี่ยโทษกันหน้าด้านๆอย่างนี้เลยเหรอวะ พี่คิริโตะก็มองหน้าพี่สปีกเกอร์แมนเลยฮะ อารมณ์แบบว่า ตู้เหรอฟ้า คราวนี้หมอกาดำก็จะใช้ skill ปากฮะ พวกนายไม่สงสัยหรือไง ว่าทำไม ไอ้หมอนี่ถึงได้ไปอยู่ทุกที่ ได้ถูกเวลาและหนีได้โดยไม่โดนกัดเลย คราวนี้ภาพก็จะฉายเป็นพี่คิริโตะฉากต่างๆฮะ ที่ตัวของพี่คิริโตะสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆ มาได้นั่นเอง ซึ่งฉากก็จะตัดมาหาพี่คิริโตะที่หน้าจอโดนเปลี่ยนไปเป็นโค้ดและเหมือนกำลังติดไวรัสมากขึ้นเรื่อยๆฮะ คราวนี้หมอกาดำก็จะพูดต่อฮะว่า ในขณะที่พวกนายทุกคนต้องมาเสียสละและแก้ไขสิ่งที่เขาทำผิด คราวนี้พี่โลนก็มองไปที่พี่คิริโตะแต่แล้วเดอะไนท์ก็ได้บอกว่า พยายามได้ดี แต่พวกเราไม่ได้โง่ขนาดนั้นที่จะเชื่อ คราวนี้หมอกาดำก็จะเอามือไขว้หลังไว้ และพูดว่า พวกนายก็แค่โง่ที่ไม่ได้สังเกต จริงไหมล่ะนายไม้ดูดซ่วม เอาเหลี่ยมเฉยทำให้เข้าใจผิดพร้อมกับไล่มนต์สะกดไปด้วยว่างั้นเถอะ คราวนี้พี่คิริโตะก็จะโดนควบคุมฮะ และได้เอามือไปกระซวกสปีกเกอร์แมนเรียบร้อย จบการพี่สปีกเกอร์แมนผมเข้าสมาคมโดนัทไปแล้ว และคือสภาพเกาะต่างๆของพี่คิริโตะคือเปื้อนไปด้วยน้ำมันหมดแล้วฮะ คราวนี้เราจะได้เห็นเดอะไนท์ผ่านตัวของสปีกเกอร์แมนที่โดนทำให้เป็นโดนัทพี่คิริโตะก็งงฮะ และในเบื้องหน้าของพี่คิริโตะเราจะเห็นพวก Cameraman ที่โดนพี่คิริโตะทำร้ายจนหมดสิ้น แต่ด้วยความที่โดนควบคุม และหมอกาดำก็ไล่เวทมนต์ดำพี่คิริโตะก็เลยต้องทำทุกอย่างตามที่โดนสั่งฮะ ซึ่งจอของพี่คิริโตะเองก็จะกลายเป็นสีแดงเหมือนกับว่าโดนไวรัสอย่างไงอย่างนั้น และแล้วสัญญาณเตือนภัยซอมบี้บุกก็ได้ดังขึ้น พร้อมกับ cameraman ทุกคนที่งวยงง เพราะตอนนี้พวกซอมบี้มันกำลังแห่เข้ามาละโว้ย และพวก cameraman ทุกคนก็ได้พยายามออกไปดูเขาว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ได้สั่งยานไปกวาดพวกซอมบี้ฮะ แต่พวกซอมบี้เยอะเกินไปครับ ปีนขึ้นกำแพงต่อตัวขึ้นไปจนบนสุดจนได้ จบกันเรียกได้ว่าเยอะจัดๆคราวนี้พวกซอมบี้ก็ได้คำรามกันสุดๆ แถมไททันทีวีแมนร่างซอมบี้ก็ได้กลับมาอีก โดยที่เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ใช่ฮะ งานภาพงานแสง งานโมเดลต่างๆที่คุณ Monster Up ทำมันพัฒนาไปไกลกว่าเดิมมากๆ แบบมากๆเลยครับ และผมขอพูดได้ไหมว่าไททันทีวีแมนร่างนี้ ว่าดีไซน์ที่คุณ Monster Up ทำออกมาเรียกได้ว่าโคตรเท่และข้างในก็จะมี Dark Speakerman ร่างซอมบี้ด้วยฮะ และคราวนี้พี่คิริโตะที่โดนสะกดจิต ก็ได้ปล่อยให้หมอกาดำหลุดออกไป พี่โลนก็อาปากค้างงงเลยฮะ ไม่นะเพื่อนรัก เอาจริงๆ ถ้าผมเป็นพี่โลนนะ ผมจะคิดว่าหมอกาดำแอบใช้พลังงานอะไรใส่พี่คิริโตะนะ เพราะพี่คิริโตะแกพยายามขนาดนั้น ในช่วงตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมไม่คิดว่าพี่คิริโตะจะเป็นคนทรยศเลยด้วยซ้ำและหมอกาดำก็ได้พาพี่คิริโตะออกไปด้วยเฉย และหนีออกมาได้ พร้อมกับพยายามที่จะหยิบหินก้อนหนึ่งที่อยู่มาตั้งแต่แรกฮะ และผมคิดว่าหมอกาดำยอมโดนจับก็เพราะหินนี้เนี่ยแหละ ซึ่งไม่ต้องเดาเลยฮะ ผมว่าใน arc หน้า ปู่วิทย์จะกลับมาแบกแน่นอน โดยในตอนใกล้จบก็จะได้มีการอธิบายเกี่ยวกับ Soul Extractor หรือเครื่องดูดวิญญาณฮะ และจะมีคำอธิบายว่าในสงคราม หากไม่มีการเสียสละชัยชนะจะไม่เกิด และข้างล่างจะมีเขียนอธิบายว่า หินดูดวิญญาณ ดูอาด ผมขอขยายความนิดหนึ่งว่า ดูอาดจะหมายถึงโลกแห่งความตายของอียิปต์โบราณครับ โดยที่หินนี้สามารถรักษาผู้ติดเชื้อได้ แต่ต้องแลกด้วยการดึงดูดวิญญาณออกมา ตัวของดูอาดมีสติปัญญาของตัวเอง มันสามารถประเมินพลังและความสำคัญของผู้ที่มันพยายามจะช่วยเหลือได้ ยิ่งชีวิตมีคุณค่ามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องเสียสละชีวิตอื่นมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นหินวิญญาณจึงไม่สามารถเป็นยารักษาทุกคนได้ มันเป็นเพียงเครื่องมือในการต่อสู้กับไวรัส ซึ่งพันธมิตรจะต้องพร้อมที่จะเสียสละตัวเอง เพื่อดึงพันธมิตรที่มีค่ากลับมา หรือผู้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางของสงครามได้ ไม่ว่าจะเป็นนักวางแผนที่ฉลาดที่สุด หรือนักรบที่แข็งแกร่งที่สุด ผมสรุปให้ง่าย ๆ ก็คือ หินรักษาไวรัสได้ แต่จะรักษาไวรัสได้ก็ต้องแลกกับวิญญาณของเพื่อนพ้อง เพราะงั้นจะเอาไปรักษาใครก็ต้องเลือกคนเก่งๆอย่างเดียวเท่านั้นฮะ ส่วนใครกากก็ต้องกลายเป็นเครื่องสังเวยทำไมมันกลายเป็นโลกอันแสนโหดร้ายเฉยเลยฟะเนี่ย โอเคฮะ ก็หมดไปแล้วนะครับ กับ Skibidi Toilet ของคุณ Monster Up ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ